ถึงผมรักคุณ จะผิดมากไหม รักด้วยหัวใจ แม้ไรสิห่วง และห่วง แอบซ่อนเร้น เหมือนเป็นความผิด ใหญ่หลวงเก็บไปฝันในสวง ขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่รับโทษเพิ่ม กงงานความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิ่งแต่เริ่ม ที่ผมจะแอบ รักคุณ หากคิดค้างคืนก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวง คืนคุณ ห้ามความรักโทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว่าวุ่น รักคุณต่อไป เธอ นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องปาร์คครับ
น้องปาร์ค
วัชรพงศ์ศิริลักษ์ครับผม
ปาร์คใช่ไหมคะ
ครับปาร์คครับ
ค่ะ
ปาร์คร้องเพลงเพราะมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนแรกๆก็ยังไม่สะกิดเท่าไหร่พอทดคีย์ขึ้นมาปุ๊บมันใช่เลยปาร์คครับ
ครับ
มันใช่เลย
ขอบคุณครับ
คือมีลูกเอื้อนหลายแบบในเสียงในเพลงนี้ใส่ไปมีลูกเอื้อนบางคำที่ดูเป็นลูกทุ่ง
ครับ
บางส่วนที่ฟังเป็นฝรั่ง พี่ชอบมากเลยน้อยคนนะที่จะมารายการนี้แล้วมีสิ่งเนี้ย ความวูบวาบน้องมีความวูบวาบในเสียงอ่ะพี่นุกเหมือนกับเบนชลาทิศมาเข้าสิงน้องแล้ววิ่งออกไปเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออก
ใช่ไหม
ไม
ธรรมชาติที่มันวูบวาบของน้องซึ่งคนอื่นไม่มีอย่างเงี้ย พี่ชอบมากๆ
ผมว่าคนวูบวาบควรจะอยู่กับคนวูบวาบ พี่ก้องเนี่ยผมอยู่ด้วยรู้สึกวูบวาบตลอดเวลา จริงๆจริง คุณต้องอยู่กับคนวูบวาบผมว่าพี่ก้องอะวูบวาบแต่แกจะไม่วูบวาบตอนนี้นะแกจะรอจังหวะไหนแกวูบได้แกวูบจังหวะไหนวาบได้แกวาบ
ก็อยากจะเรียนเชิญจริงๆนะครับอยากจะเรียนเชิญเข้ามาอยู่ในทีมผมลองมา ร่วมทีมกันลองมาช่วยกันทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเป็นที่คุณมีอยู่ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ ครับ
ผมตกใจคำว่าเรียนเชิญเหมือนซองผ้าป่ามากเลยครับ
ฮะ เป็นคำเชื้อเชิญคำเชื้อเชิญอยากให้มาอยู่ทีมเดียวกันครับ
อ๋ออ๋อ ดูทีวีมาก็เยอะไม่คิดว่าตอนเลือกจะตื่นเต้นขนาดนี้
ซีซั่น4แล้วนะ ซีซั่น3ซีซั่นเนี่ยพี่ไม่เคยเจอแบบเนี้ย
ตื่นเต้นหมดเลยครับ หันสองคนเลยเหรอครับ
แชมป์ทั้งคู่หันสองคน
ผมหันคนแรกครับ
อ๋อคน
ผมหันคนแรก
นี่คือไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามีใครหันมาหรือเปล่า
ผมงงอยู่ครับผมตกใจ
สองคนสีขาวนะฮะ
อ๋อครับ
ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เอาตกไปเลยดีไหม
พี่ครับ ขอโอกาสผมได้เลือกสักครั้งหนึ่งครับพี่
โอเคครับ
ครับ
เอาถึงเวลาเลือกแล้วครับลูกพี่
และคนที่ผมเลือกนั้นก็ได้แก่ พี่คิมครับผม
เอ๊ น้องมาถูกจังหวะแล้วน้อง ขอบคุณค่ะ โอ้โห
เฮ้ยร้องเก่งมาก
เบญจลาทิตของฉัน
ขอบคุณครับ
ร้องเก่งมาก
ครับสวัสดีครับ
เยี่ยม